สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพลาสติกนะครับ ว่า แข็งหรืออ่อนที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วครับ คลิปหนึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอีกครั้งนะครับ เล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ อันนี้เป็นแข็งนะครับของตู้เย็นนะครับนี่ครับแข็ง ถ้าผมส่งนะครับถ้าไม่ติด โฟมแบบนี้นะครับ โฟมก็คือของตู้เย็นนะครับ ที่เป็นแบบนี้ที่ผมแกะออกมานะครับนี่ครับ ครับ ผมส่งปัจจุบันนี่ผมส่งอยู่ราคาประมาณ9 บาทนะครับนี่ครับ แต่ถ้า นี่ครับ นี่ครับโฟม9 บาท 10 บาทครับประมาณ10 บาท 11 บาทแล้วแต่ครับ ถ้าขึ้นก็10 บาท 11 บาทนะครับเพราะว่าสีขาวนี่เขาว่าแพงนะ11 12 บาทประมาณนี้ครับ แพงอยู่นะครับ พลาสติกแข็ง อันนี้เป็น ของเครื่องซักผ้านะครับ เป็นพลาสติกอ่อนนะครับก่อนขายเราต้องแกะครับ แกะเอาเหล็กออกให้หมดนะครับเอาถามว่าเอาไปขายแบบนี้เขาซื้อไหม สำหรับความคิดผมนะครับที่ผมเคยซื้อเคยขายมาเขาไม่ซื้อครับไม่มีใครซื้อ นี่ครับ อันนี้เป็นของผมนะครับผมได้ซื้อมาผมแกะเครื่องซักผ้าแล้วผมก็มาแกะเองครับ ถ้าแกะเองก็ได้ขายทั้งเหล็กทั้งพลาสติกคือการแยกนะครับนี่ครับ อันนี้นะครับเป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟแบบนี้เป็นของเสียเขาไม่ซื้อนะครับ นี่ครับ ของเสียนี่ครับ ซื้อมาซื้อรวมมาก็นี่ครับ จริง คนที่จะแกะพลาสติกที่ขายให้ผมนะครับ ที่ขายในให้ร้าน รับซื้อของเก่า คน ศึกษาก่อนนะครับว่าเข้าไปดูใน YouTube ใน Google ก็ได้นะครับว่าแบบไหนมันขายได้ไม่ได้ครับ เพราะว่าบางทีผมซื้อมาขาดทุนแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับซื้อเป็นกิโลมาคนขายก็อยากขายแพงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะขายได้ทุกอย่างนะครับนี่ครับ นี่ครับ พลาสติก บางชนิดก็รีไซเคิลไม่ได้นะครับ นี่ครับ เราควรศึกษาก่อนนะครับว่าแบบไหนขายได้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกอย่างนะครับ คนซื้อรับซื้อเขาก็ขาดทุน นี่ครับ อันนี้เป็นของตู้เย็นครับเมื่อวานนี้ผมเอาไปส่งนะครับ ผมได้อยู่ประมาณที่ผมเรียงลงคลิป ไว้เนี่ยผมได้อยู่ประมาณ930โลนะครับเกือบจะถึง1 ตันนะครับนี่ครับผมเรียงพลาสติก ผมเรียงอยู่ประมาณครึ่งวันนะครับถ้าเรียงดีๆเวลาไปส่งก็คุ้มค่าน้ำมันนะครับการ เพราะว่าการส่งของนี่สำคัญมากนะครับ การบรรทุก เพราะว่าเป็นรถเล็ก รถเล็กบรรทุกพลาสติกได้ ตันเกือบตันหนึ่งผมก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ เกือบถึงตัน นะครับ ถ้าเป็นรถหกล้อ ก็ต้องให้มันได้ประมาณ 3-4 ตันนะครับ <laughs> ถึงจะคุ้ม อันนี้เป็นรถเล็ก ได้ขนาดนี้ผมถือว่าดีนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นของ โทรทัศน์นะครับ โทรทัศน์ช่วงนี้ก็ถือว่าราคาดีมากครับพลาสติกแข็งก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ดีกว่าพลาสติกอ่อนนะครับ นี่ครับ ที่ผม เรียงไว้นะครับ นี่เป็น ความรู้นะครับพลาสติก อย่าง มีหลายแบบนะครับที่แบบนี้หนึ่งนะครับนี่ แบบนี้ นี่เป็นขยะมากนะครับนี่ครับขยะ ต้องแกะก่อนบางทีพลาสติกเนี่ยเขาไม่อยากซื้อนะครับ เขาไม่เพราะว่าเขาว่ามันถูกนะครับไม่คุ้มค่ารีไซเคิลนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น ที่ตลับหมึกเครื่องถ่ายเอกสารนะครับนี่ครับ นี่ครับแกะนี่ ต้องแกะก่อนนะครับเขาถึงซื้อแกะนี่ดำมากเลยครับนี่โคตรดำเลยนี่ครับ นี่ครับเพราะว่ามีหมึกอยู่ในนี้ แกะก็ต้องเอาเหล็กออกทีนี้ ถ้าเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ ชิ้นแบบนี้เขาซื้ออยู่แต่เป็นชิ้นเล็กๆทีเนี้ยพวกเล็กๆออกมาเนี่ยเป็นนี้ เขาไม่ซื้อนะครับไม่ใช่ว่ามันจะขายได้ทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เนี่ย ชิ้นเล็กๆเนี่ยเขาไม่ซื้อครับที่ผมประสบการณ์ผมเคยส่งมานะครับ ไม่ว่าโรงงานไหนๆเขาก็ไม่ซื้อครับเล็กๆนี่ที่เป็นเฟือง นะครับ มีหลายอย่างครับของเสีย นี่ก็เป็นเฟืองเครื่องซักผ้านะครับนี่ครับ มีเหล็กก็ต้องเอาเหล็กออกนี้มีบูทข้างในครับที่บูท ที่เป็นเหล็กก็ต้องเอาออกนะครับถึงจะขายได้ นี่ครับ มีหลายอย่างครับ ที่ผม ซื้อมาแล้วก็ คือพลาสติกแบบหนึ่งก็คือเครื่อง นี่ครับ แข็งแข็งก็แข็งมีหลายแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าพลาสติกแข็งมันจะขายได้ทุกอย่าง นี่ประสบการณ์นะครับ ที่ผมเคยซื้อเคยขายมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญแบบหนึ่งครับนี่ครับ เป็นขยะเห็นไหมครับซื้อมาครับ นี่ครับเอาไปนี่อย่างเดียวนี่เขาก็ไม่ซื้อนะครับ คนบดเขาก็ไม่อยากซื้อ นะครับ ให้ดูครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับถูกมากครับตอนนี้ นี่ เป็นของเสีย นี่ครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ว่า นี่ก็ไม้ช็อตยุงนะครับ ไม้ช็อตยุงนี่ นี่ครับ ถูกมากเลยครับ ปกติถ้าซื้อดิ ซื้อโลละบาทนะครับ โลละบาท 2 บาทนะครับ ไม้ช็อตยุง เพราะว่าแกะ แยกยาก นี่อีกสินค้าแบบหนึ่งครับ นี่ที่ไม่อยากซื้อครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่อยากซื้อเลยครับ แบบนี้ ทำยากครับ ไม่คุ้มค่ารีไซเคิลนะครับ นี่ครับ เขาบอกว่านะครับ นี่ผมถามเถ้าแก่ผมครับ เขาบอกว่าไม่คุ้มค่ารีไซเคิลขยะ แล้วก็ของเล่นเด็กนี่ครับ ซื้อมาชั่งกิโลขาย ไม่ทำอะไรครับ เนี่ย ไม่ทิ้งอย่างเดียวครับ นี่ครับ แบบนี้ไม่ซื้อนะครับ ขายไม่ได้ครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าซื้อมานะครับ แนะนำคนที่ซื้อของเก่าด้วยกันครับ นี่ของเล่นเด็กสำคัญมากเลยครับ เยอะมาก อันนี้ปนมาครับ ซื้อมาชั่งกิโลมา นี่ครับ เล็กๆ เขาก็ไม่ค่อยจะซื้อครับ เขาว่ามันทำยากครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลงทุนซื้อกับพลาสติกแข็ง ผมคิดว่าไม่ใช่ว่ามันจะได้นะครับ ของเสียเยอะนะครับ นี่ครับ ถ้าชิ้นใหญ่ๆ นี่ผมซื้อให้อยู่นะครับ อย่างนี้ครับ เอาไปทำอะไรได้ครับนี่ นี่ก็เป็นของเสียเขาไม่ค่อยอยากซื้อนะครับ นี่ครับ การบดไม่ใช่ว่าต้องมีเหล็กมีน็อตอีกครับ ชิ้นเล็กๆ ไปแยกสีอีก ยากมากครับ สำหรับผม ผมคิดว่ายากมาก นี่ครับ คลิปนี้จบที่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับ สวัสดีครับ